จั่งใดจั่งผูกคอแล้วก็ใส่กับกระบะท้าย
อืม สวัสดีครับแม่นางครับผม
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
โอ้เป็นจังไดโชคหมานบ่งวดที่แล้วคือว่าหมานแท้
โอ้ยก็ได้พอได้
คือว่าแม่นแท้ฝันน่ะนะเออ
ก็ได้พอได้ซิมได้หนังไปสละตามประสาผู้เฒ่าไปสล้ะ
เออ โอ ยฝันแม่นก็บ่โทรมาบอกแท้เว้ย
พอได้แก๊ดไปสละ
เออ เออได้คักได้แนวว่าติฝันแม่นนะ
อืม
คนฝันแม่นตามแม่นางคนฝันแม่นครับ
จ้า
FC ครับผม ของงวดที่แล้วไม่ได้โทรถามนะครับว่า
จ้าจ้าจ้า จ้า
งวดนี้ได้ยินว่า เป็นจังไดก็เหตุการณ์อีหยังก็เกิดขึ้นที่บ้าน
เหตุการณ์คือจั่งซี้ก็บ่ต้องไปเอ่ยดอกเนาะอันใครเพิ่นซื้อเอาโลด
อืม อืม เออฮะ เออเอาเล่า
เลขรถเขานั่นน่ะ
เอาที่ไปที่มาก่อน
สาม โอ้หลาน
โอ
เขาผูกคอตายใส่รถเขานั่นล่ะเขาเห็นอยู่ในกล้องวงจรปิด
้ โอ้ โอ
ย่างอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่อ้อมรถเขานั่นน่ะ
้ เออเออ
เออแกก็อาจสิเครียดไปงานเฮียนดีมานั่นล่ะไปงานเฮียนดีมาก็สิประมาณ5-6
โอ้
ทุ่มนั่นล่ะก็มาอาบน้ำนอนแล้วล่ะเมียก็นึกว่าแม่นผัวเขาไปนอนแล้วอาบน้ำอาบท่าแล้ว
อืม เออ
บัดนี้จั่งใดตีหนึ่งน่ะเขามาเบิ่งในกล้องวงจรปิดเนาะก็สิแม่นผูกคอตายช่วง อัน 6 ทุ่มกว่านี่แหละตาไหว
อ๋อ โอ้ไปงานเฮียนดีมา
อาบน้ำแล้วน่ะ ไปงานเฮียนดีมาฮอดเฮีย้นเนี่ย
โอ อืม
ก็สิอาบน้ำอาบท่าเมียก็ต่างคนต่างอาบน้ำก็สินอนไผนอนมันแม่นบ่ล่ะ
เอออืม
แล้วเขาก็บ่ได้มีลูกมีเต้านำกันบ่ล่ะ
อืม
เออก็เขาก็อายุหลายแล้วล่ะแต่ว่าเขาก็ยังก็ถือว่าเขาก็ยังอายุน้อยอยู่ดอก60 ปีอะ
โอ้ยก็ห่วยมันบ่น้อยแล้วมันเฒ่าแล้วได้ล่ะนะ
แม่นบ่ล่ะ เออเฒ่าแล้วเออก็เฒ่านั่นล่ะเฒ่าจนใกล้ตายนั่นล่ะ
อืม เออ เออ
จนเขาตายนั่นล่ะเขาเบี้ยลูก
เออ
บัดนี้เขามาเบิ่งกล้องวงจรปิดน่ะเพิ่นก็สิย่างหาเสียกหาหยังตัวแม่นบ่ล่ะ เห็นอยู่ในกล้องน่ะย่างอ้อมรถอยู่อ้อมรถเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นคนหวงรถเด้
เออ เออ โอ้ติอืม
เออหวงรถหักรถเป็นตาหน่ายรถเพิ่นน่ะน่ะ
เออ เออ
บัดนี้เพิ่นก็เลยผูกใส่หม้องกระบะท้ายเห็นไหมแล้วบัดนี้เพิ่นมานั่งอยู่หม้องข้างอันล้อหลังรถเพิ่นแหมตาไว้
โอ้อืมอืม
คือนั่งผูกคอตายน่ะ
เออ
เออนั่งผูกคอตายที่แรกก็ว่าแม่นเขาเจ้านั่งหลับเมาเหล้าน่ะนะเมียว่าน่ะน่ะ
เออ โอ้
แทบบ่เชื่อแม่เลียนออกมาเบิ่งเห็นกล้องวงจรปิดในโทรศัพท์น่ะเขาเปิดเบิ่งน่ะน่ะ
อืม เออ อืม
ย่างหาเอิ้นไสก็บ่ได้ยินก็เลยเปิดกล้องวงจรเบิ่งก็เลยเห็น
เออ
จั่งใดจั่งผูกคอแล้วก็
อืม
ใส่กับกระบะท้ายเห็นแหมจ้องมาแล้วนั่งอยู่ขอบข้างล้อรถข้างหลังนั่นแหมตาไว
เออ เออเออเออ
นั่งพิงเลยนั่นแหม้
โอ อืม
เออก็สิเมาแน่ตัวแม่นบ่ล่ะก็สิ
เออเออ
เมาแล้วก็สิพับไปเลยแม่นบ่ล่ะ
เออแม่นอืม
เออก็เลยเลขรถเพิ่นนั่น3990
โอ้ทะเบียนรถ3990
3990อายุเพิ่นนั่นน่ะอัน60พอดี
เออ
60พอดีอายุเพิ่นน่ะ อายุเพิ่นน่ะ
3990
แม่น
อายุ60พอดี
แม่น
อืม
อืม
อืม อืม
อืม
โอ้ เพิ่นแห่งว่า แห่งว่าคนนั้น บ่เฒ่า อืม
บ่เฒ่าก็หลานชิงๆนี่ล่ะแต่ไว้ก็ห่างกันกับข่อยก็6-7ปีแค่นั้นล่ะ
เออ โอ้ อืม เออ
ข่อยก็ได้65ปีเนาะ หลานข่อยก็ได้60แหม
เออ
ก็ลื่นกันเท่านั้นล่ะ
โอ้
ก็ยังได้ไปโรงหลอกโรงเรียนนำกันอยู่สมัยเรียนหนังสือก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ได้ไปโรงเรียนนำกันอยู่แลนนำก้นกันอยู่
แม่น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 ก็หลานชิงๆนี่ล่ะ
เออ
จนเขาก็ได้มาฝึกวิชาอาชีพทำงานทำการนำจนมีอาชีพติดตัวจนเขาไปเปิดร้านอยู่กรุงเทพฯนั่นล่ะ
โอ้โต
เขาก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านแล้วเขาก็เลยเปิดร้านรับเหมาก่อสร้างของเขาเฮ็ดกระจกเฮ็ดมิเนียมนี่ล่ะเขาก็จะรวยนั่นล่ะ
โอ้ แห่งว่ามีอาชีพอยู่
มีก็ได้อาชีพจาก
อืม
ข่อยนี่ล่ะไปอ่ะ
อืม
ก็เฮ็ดพวกกระจกคือเฮ็ดมิเนียมนี่ล่ะเพิ่งขายถึงติดตั้งนี่ล่ะ
อืม
ก็แบ่งวิชาชีพให้เขาไปเขาก็เคยมาอยู่นำแต่สมัยแต่เขามันจบม.4 ม.5พู้นนะ
อืม
เขามาเฮ็ดงานนำมันบ่เรียนต่อ
แห่งว่าง่ายๆว่าบ่มีปัญหาดอกเรื่องเงินครอบครัวนี่แมันบ่
ไม่ไม่ไม่
อืมแต่ว่าหังสิมีปัญหาในใจเจ้าของ
ไม่ แม่นกูสิน้อยใจอีหยังบุ
อืม
น้อยใจตัวคนคันบ่น้อยใจมันสิกล้าไปผูกคอตายติแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
แต่เฮามีดบาดมือเฮาก็ยังซื้อพลาสเตอร์มาติดแม่นบ่กูบ่น้อยใจแม่มันแล้วกูบ่สนนะกูบ่เงิดแต่กูไข้กูก็ซื้อยามันสิแตกไว้เด้อกูบ่สนกูบ่อยากตาย
เก็บปานนี้ไผสิไปเฮ็ดเนาะ
โอ้ยบ่แล้วกูย้านใจขาดกูอยากอายตอนกูตายจะกูสิเป็นผู้จังไดโอ้ยตายกูคือสิผู้ร้ายแต่สะดอกว่าเออกูบ่ตายเด้อกูสิอยู่แม่มัน
มื้อใดนี่เขาอั่นผูกคอตายนี่
วันที่10 15
โอ้
15 16บ่แม่น16 16ตาไหวตายวันที่16
16ยามคืน
16ยามตี 4ตี 5น่ะนะ
เห็นว่า17แล้วเห็นว่าหลังเลข
6 ทุ่มตี 1น่ะ
เออหลังเลขออกพอดีเลย
แม่น
อืม
แต่ว่าเว้าก็เว้าบุญบาปเด้ตาไหวบ้านเลขที่อยู่หั่น316เด้
โอ้วันที่316อีก
มันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนข่อยเด้แต่สมัยที่ว่าข่อยเกิดอยู่หั่นเด้ข่อยเกิดอยู่ชุมแพเด้ตาไหวบ้านหม่องเนี่ย มันเป็นบ้านที่อันเตี้ยข่อยที่อาม่าข่อยแล้วมันเป็นที่เวิ้งไกลแล้วบัดนี้มันเป็นบ้านเลขที่เดียวกัน
โอ้
แบ่งให้ลูกให้หลานน่ะนะ
เออมันมาลง
อาม่าน่ะแบ่งให้ เอ๊ะ
มันมาลงตัวพอดีตัวเนี่ย
อืม
36พอดีเนี่ยลงตัวพอดี3616เนี่ย
อืมข่อยก็เลยว่าข่อยสิซื้อบ้านเลขที่ข่อยไว้แล้วก็เลขรถแกแล้วก็อายุแกเท่านี้น่ะข่อยคิดว่าข่อยสินำไปเลยข่อยคิดว่าบ่พลาด
อืม
มันเป็นบ้านเลขที่ตั้งแต่ โอ้ย
สมัยโบราณพุ่นล่ะสิ
สมัยโบราณพุ่นเนาะ บ้านเลขที่ข่อย 316 นะ ต่อไป บ้านเลขที่ข่อย บ้านเลขที่เฮือนข่อยเลยน่ะ หลังใหญ่น่ะ
เออ
หลังที่ข่อยอยู่กับพวกอาม่า พวกอากงอีหยังซี้น่ะ เป็นบ้านที่เก่าดึกดำบรรพ์คนโบราณแหม เจ๊กเก่าเก่าแหม
เออ
ข้อยก็เกิดอยู่หั่นล่ะ เอ้ย ข้อยเป็นคนชุมแพ นั่นล่ะ ข้อยก็เลยว่าก็ซื้อไว้ หากผู้เพิ่นมีโชคมี
แม่น
ชัย หาได้อยากได้กินแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น
คนเฮาก็เท่านั้นตั๊ว มันบ่มีผู้ใดรู้ได้แล้วว่าเลขสิออกตัวใด ว่าเฮาก็ลองเบิ่ง
แม่น
เฮามีหยังเฮาก็มาเว้าสู่กันฟัง คันหามันสิถืกมันค่อยลอยรถดอก แม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น
มันบ่ได้ยากเด้ล่ะ คือจั่งข่อยถืก 3663 มาหั่นแล้ว เขาโทรมาบาดเดียว ข่อยก็คืนเอานาทีสุดท้ายซ้ำ เที่ยงครึ่งแล้ว
นั่นแหล้ว
คนเฮาก็ยังถืกแม่นบ่ล่ะ
สิได้มันบ่ยากเด้
กูซื้อแม่งอายุกูนี่ล่ะว่ามันสิไป 64 กูซื้อส่งท้ายก่อนนะว่า 6336 อายุกูนี่ว่า ว้าย พอเขาอ่านออก 63 มาซั่นล่ะ มึงอย่าจื่อบาดแม่งกูได้น้อยแท้ซั่นเนาะ
<laughs>
เออ ศูนย์แฮง ถ้า 52 น่ะเขาก็ได้อยู่ใหญ่ไหว เพราะข่อยฝัน ข่อยฝัน 52 น่ะ แต่ว่าข่อยก็ให้สามีข่อยซื้ออยู่เมืองนอกพุ้นแล้วได้ 70,000
โอ้
ซื้อเงินอยู่พุ้นมันก็ได้เงินพุ้นเนาะ ซื้ออยู่พุ้นเขาก็เล่นกันคือกัน เมืองนอกเขาก็เอาเลขไทยแล้วไปออก เขาก็ซื้อกันขายกันคือกันล่ะ แต่ว่าคันซื้อเงินพุ้นเขาก็จ่ายเงินพุ้นบ่ล่ะ
แม่น แม่น แม่น
ค่าเงินพุ้นมันบ่ล่ะ ค่าเงินเขามันหลาย เขาก็ได้หลายแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ดอก
อันนี้เฮาซื้อ เฮาลองเบิ่ง ก็ถืกมาสองงวดนี่ล่ะ
สองงวดนี่แข็งๆ เล่นมา
แม่น ก็นั่นล่ะ
ซื้อตัวอื่นได้ ซื้อ 316 นี่ละ
ข้อยก็สิซื้อในแอปเป๋าตังไว้อยู่ดอก ไว้ ข้อยสิซื้อถิ่มไว้ อ๋อ มันเป็นบ้านเลขที่นั่นเด้ มันเสียอยู่หั่นเด้
เออ มันเป็นบ้านเลขที่พอดีวะติ
มันบ้านเลขที่เด้ 316
เออ มันมา
แต่ก่อนเนี่ยมันเคยออกรางวัลที่ 1 เด้ใหญ่ไว้
เตี้ย
ตั้งแต่จักปีเนาะ ข้อยได้จดไว้อยู่ 316 แล้วแต่ตัวหน้ามันอีหยังบ่ ข้อยจำบ่ได้ มันหลายปีอีหลี มันกล้าออกอยู่ว่า 316 ปี
ครับ เอฟซี ครับผม กะแม่นางเนาะครับ ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ 63 เข้าเต็มๆ ครับ เอฟซี ผม งวด 52 เพิ่นก็ได้คือกันครับ เอฟซี ครับผม แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็เลยโทรมาบอกด่วนที่สุดครับ คนผูกคอตายอายุ 60 ปี ผูกคอตายใส่รถคันทะเบียน 3990 ครับ เอฟซี ผม อยู่บ้านเลขที่ 316 ครับ เอฟซี ครับผม เอา โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คำว่าเศรษฐีจงเป็นของเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ